บลูเวฟชลบุรีนะคะประเดิมฟุตซอลไทยลีกนัดแรกได้ไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าแพ้การท่าเรือ เอ เอส เอ็ม ไป หนึ่งต่อสอง ค่ะ
ครับนี่เป็นบิ๊กแมตช์นะครับ เป็นการแข่งขันนัดแรกของฟุตซอลไทยลีก แข่งกันที่อาคารโรงฝึกกีฬาอเนกประสงค์ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชลบุรีนะครับบลูเวฟชลบุรีเป็นแชมป์ลีก สิบเอ็ด สมัยเจอกับการท่าเรือ เอ เอส เอ็ม นะ หรือว่าฉายาโต๊ะเล็กสิงห์คลองเตยแชมป์ไทยลีก
อืม
สี่ สมัย
ค่ะก็เกมนี้นะคะช่วงนาทีที่ สิบหก การท่าเรือ เอ เอส เอ็ม ค่ะ บุกขึ้นนำไปก่อนจากการทำประตูของเจษฎาชูเดชนะคะทำให้นำไป หนึ่งต่อศูนย์
ครับ
และในช่วงครึ่งหลังค่ะนาทีที่ ยี่สิบแปด ค่ะณัฐพงษ์
นี่ โอ้เตะแม่นมาก
ยีมะแรบนะคะคนนี้เป็นผู้รักษาประตูของการท่าเรือเตะสวน
นี่ ครับ โอ้ น้ำหนักสุดยอดนะครับ
อืม นี่คนนี้นะคะเตะสวนแบบยาวไปเลย
เจอสวนเนี่ยสองศูนย์นี่นี่นี่ จับปุ๊บแล้ว drop บอลเตะเลย
วู บ
โอ้โหถอยไม่ทันครับ
โหอะไรจะแม่นขนาดนั้น
เนาะ น้ำหนักเยี่ยมมาก สองศูนย์แล้ว
ค่ะนำ สองศูนย์ ไปเลยนะคะและในช่วงท้ายเกมค่ะนาทีที่ สามสิบห้า บลูเวฟชลบุรีจะมาเล่นพาวเวอร์นะคะและมาได้ประตูตีไข่แตกจากทางพีรพัฒน์แก้ววิไลในนาทีที่ สามสิบห้า ค่ะ
ครับจบเกมก็เป็นบลูเวฟชลบุรีแพ้การท่าเรือไป หนึ่งต่อสอง นะครับ แล้วก็ผลคู่อื่นๆเอ่อ วาย เอฟ เอ ศรีราชาแพ้ Black Pearl ยูไนเต็ดไปสองต่อสี่
แฟนๆได้เฮครับ
นะครับ แล้วก็ราชนาวีแพ้ธรรมศาสตร์สแตเลียนไปหนึ่งต่อสาม
มีเวลาเหลือห้านาทีครับให้กับการอาให้
นะ
ค่ะ
ฟุตซอลไทยลีกก็เริ่มเปิดฤดูกาลใหม่แล้ว
กับบลูเวฟชลบุรี